ค่ะก็หน่วยสุดท้ายนะคะที่นักเรียนจะจะได้ดูคลิปวิดีโอนี้ก็คือจะเป็นหน่วยเกี่ยวกับการปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดี มีมารยาท มีคุณธรรม และจริยธรรมนะคะ ซึ่งนักเรียนก็ปฏิบัติตนนะคะ เวลาอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ เราก็ต้องเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่นะคะ มีมารยาทที่ดีก็คือเวลาคุณพ่อคุณแม่หรือว่าเห็นผู้ใหญ่ยืนอยู่ เวลาเราจะเดินไปเราก็ควรก้มนิดนึงนะคะ แล้วก็อยู่บ้านก็ช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านนะคะ หรือไม่ก็ก่อนมาเรียน ก่อนมาโรงเรียนแล้วก็สลามก่อนคุณพ่อคุณแม่นะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่นักเรียนมาโรงเรียนนะคะ นักเรียนก็ต้องเชื่อฟังคุณครูนะคะ ตั้งใจเรียนหนังสือและก็สลามกับครูทุกคนนะคะ เจอคุณครูที่ มุสลิมนะคะ ใส่ผ้าคลุมนักเรียนก็ต้องสลาม แต่ถ้าเมื่อไหร่ลูกเจอคุณครูเจซ่าหรือว่าคุณครูไทยพุทธที่ไม่ใส่ผ้าคลุมนะคะ นักเรียนก็ต้องสวัสดีนะคะ ดังนั้น เมื่อนักเรียนมาโรงเรียนแล้ว นักเรียนก็เจอกับเพื่อนๆ พอเจอกับเพื่อนๆ นักเรียนก็เล่นกับเพื่อนโดยที่ไม่แย่งของเล่นนะคะ ต้องเล่นดีๆ ไม่ทะเลาะกันนะคะ แล้วก็ต้องรู้จักแบ่งปันให้เพื่อนนะคะ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่ะ ทั้งหมดนี้ก็คือเป็นการปฏิบัติตน แล้วก็เป็นสมาชิกที่ดีทั้ง ที่บ้านแล้วก็ที่โรงเรียนค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนก็ได้เรียนรู้นะคะ จากคลิปวิดีโอของครูมาสองหน่วยการเรียนรู้ด้วยกันได้แก่นะคะ การเจริญเติบโตนะคะ และการดำรงชีวิตของตนเอง แล้วก็หน่วยที่สองก็คือการปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดี มีมารยาท มีคุณธรรมนะคะมีและจริยธรรม ซึ่ง ครูมาก็ จะฝากนะคะ จะฝากการบ้านของนักเรียนลงในสกูลไบรท์นะคะ ให้นักเรียนได้ติดตามนะคะ การบ้านของคุณครูนะคะ แล้วก็หวังว่านะคะ คุณครูหวังว่านักเรียนนะคะ จะทำการบ้านกันทุกคนนะคะ อินชาอัลลอฮ์นะคะ ถ้า เราได้มาโรงเรียนเราก็ได้จะมาเจอกันอีกครั้งกับคุณครูที่โรงเรียน แต่ถ้าเรายังไม่ไม่ได้มานะคะ ยังไม่ได้มาโรงเรียน เราก็จะเจอกันในวิดีโอ อี พี ถัดไป อินชาอัลลอฮ์นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ครูมาก็ขอลาไปก่อนนะคะวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์